พอละ
อ่ะอ่ะไปก่อนนะไง
อ่าอ่า
กูกูไปทำกูกูกูไปธรรมชาติป่ะตอนเนี้ย
อ่าก็ธรรมชาติอยู่ปกติ
ธรรมชาตินะโอเคปกตินะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
<laughs> ด่านทับช้าง
โอ้โหด่าช้าง
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ
เก่าเหี้ยเลยอ่ะโคตรเก่าอ่ะ
ด่านทับช้างนะครับท่านผู้ชมอะไรนะฮะที่อะไรไม่รู้เดี๋ยวไปตัดออกอันนี้คือตั๋วด่านทับช้างไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัดอะไรแบบเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการนะครับสำหรับผู้ชมที่กำลังชม Channel ของ topspinppy นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมเป็นใครมาจากไหนผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมเป็นใครเหมือนกันนะ ขอแนะนำตัวเป็นทางการผมชื่อท็อปนะครับจริงๆเนี่ยผมสนใจที่จะทำวิดีโอแนวนี้มานานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีซึ่งตัวผมเนี่ยปกติเป็นคนเขียน blog นะครับ blog ของผมก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปอ่านอยากจะเข้าไปลองคอมเมนต์ดูก็ตามคลิปด้านล่างนี้นะข้อความด้านล่าง ก็อยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ฟังลองเล่าในรูปในรูปแบบวิดีโอให้เพื่อนๆได้ลองลองรับชมดูนะครับว่าถ้ามันเป็นยังไงก็ ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เออก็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 จริงๆก็เป็นคนเขินกล้องอยู่โอเคไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ